ไปต่อค่ะ ก็คือยาเอะใช้ให้เราไปที่สำนักพิมพ์เขาเพื่อที่จะเอา The Endorsement ไม่แน่ใจว่ามันเป็นคำนิยมหรือว่าการเหมือนคำแนะนำอะไรจากมิสฮีนะ ก็คือโกโร่แหละ บอกคุโรดะ เกี่ยวกับส
Miss Hina doesn't usually do endorsements,
ถานการณ์ของเรา มิสฮีนะไม่
but since it's Lady Guuji that's asking,
ค่อยทำไอ การแนะนำแน่ หรอก การรับรอง
we'll see what we can do.
แต่ว่านับแต่ตอนที่เลดี้กุจิถามถึงเรื่องนั้น พวกเราก็รู้สึก พวกเราก็คือเขาก็บอกว่าเขาทำให้ ได้ อะนะ
With Miss Hina getting so popular lately, a lot of people have come to us hoping to do a collaboration.
ด้วยความ popular ความเป็นที่นิยมของมิทีนะ ในตอนนี้ผู้คนส่วนใหญ่ก็จะอยากให้เธอมาร่วมงาน คือมีการ collab กันเกิดขึ้น
But Miss Hina's not interested in any of it.
แต่มิทีนะเนี่ยไม่
She still prefers to focus all her efforts on replying to readers' letters and turns down every promotional opportunity she can.
ค่อยสนใจ ในเรื่องพวกนี้ เธอชอบที่จะให้ความสนใจกับการตอบจดหมายของผู้อ่านมากกว่า แล้วก็บอกปัดกับการโปรโมทโอกาสที่จะได้โปรโมทตัวเธอเองในทุกๆโอกาส
Maybe that's why her fans like her so much.
บางทีนั่น
<laughs> I'm getting off topic here.
คงทำให้แฟนของเธอชอบเธอ
Anyway,
มาก
if we can get that endorsement from Miss Hina, you'll definitely get an exposure boost at the beginning.
เราเปลี่ยนเรื่องกันเถอะนะ อย่างไรก็ตาม ถ้าเราได้รับการคำแนะนำการยินยอมจากมิทีนะเนี่ย ก็จะทำการันตีเหมือนทำให้มั่นใจได้ว่าหนังสือของเราก็จะเรียกว่ายังไงนะ ทำให้ขายดีได้
May your light novel sell well and set a new record for the Yae Publishing House.
ตั้งแต่เริ่มแรก กันนะ บางทีเธอจะเป็น light novel ของเธอเนี่ยจะทำให้จะขายได้ แล้วก็อาจจะเป็นnew record อันใหม่ของ Yae Publishing เลยนะ
We'll do our best.
เราจะทำให้ดีที่สุดจ้า แล้วยังไง กลับไปส่งต้นฉบับ just ที่งานอันนั้นสินะ ไป เสร็จแล้วเหรอ แต่เราไม่ได้ทำอะไรเลย เสร็จแล้วก็เสร็จมาส่ง
Are you sure you'd like to submit this entry?
คุณยาเอะ เอาต้นฉบับที่ เรียบร้อยมาให้แล้ว
Let me see. The Miraculous Adventures of the Traveler by
พวกคุณ แน่ใจนะว่าจะส่ง
Thousand Hands.
สิ่งนี้ ไหนขอฉันดูหน่อยนะ The Miraculous Adventure การผจญภัยอันมหัศจรรย์ของ Traveler เขียนโดย Thousand Hand มือ นับพัน
What a strange pen name!
ทำไมนามปากกามันแปลกอย่างนั้นล่ะ
Definitely your doing. Having been around you so much recently, Paimon's slowly starting to understand your unique taste.
น่าจะเป็นฝีมือเธอแน่นอน อยู่รอบๆตัวเธอแล้วไพมอนก็เริ่มชักจะเข้าใจ รสนิยมที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอแล้วสินะ
What do you mean, strange? It took a lot of work by a lot of different people to get this thing finished.
หมายความยังไง แปลกเนี่ย คืออันเนี้ย
Don't you think it's a very descriptive pen name?
มันเสร็จ สิ้นลงได้ด้วยฝีมือของผู้คนมากมาย เพราะฉะนั้นไอ้ นามปากกาอันเนี้ยดูเหมือนว่าจะแบบ อธิบายทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วนะ
We'll get this printed as a matter of priority and conduct trial sales in pilot locations throughout Inazuma. I'll announce the sales numbers in 3 days.
เราจะเอา เนื้อ ต้นฉบับเนี้ยไปพิมพ์ตีพิมพ์แล้วก็ ทดลองวางจำหน่ายทั่วอินาซึมะเลย แล้วฉันก็จะ announcement ประกาศ sale number ยอดขายภายใน 3 วัน
Uh-oh. Paimon's getting a little nervous now. Do you really think this is gonna work?
ไพมอน รู้สึก เป็นกังวลแล้วนะ แบบ เธอคิดว่าอันเนี้ยมันจะ work ไหม We had a top notch team. Top notch แปลว่าเหมือนหัวกะทิอ่ะ กับอันที่สอง we are all professional คำตอบก็คล้ายๆกัน top notch ละกัน
That's right. Be confident in your work.
ใช่แล้ว
That's exactly how a light novelist should be.
มั่นใจในงานของพวกเธอ หน่อยสิ นี่แหละคือ คุณสมบัติที่ นักเขียนนิยาย novelist ควรจะมี
Okay, then I'll sign you up. Please come back in 3 days for the results.
โอเคฉันลงชื่อให้คุณ แล้วก็ได้โปรดกลับมาที่นี่หลังจาก 3 วันเพื่อฟังผล For the result.
Thank you all for your submission. I wish you the very best of luck.
ขอบคุณที่มาส่งอันนี้ส่งผลงาน ฉันคิดว่าเอ้ยไม่ใช่ ฉันหวังว่าคุณจะ ได้มีโชคดีนะ ยังไงต่อ รอ 3 วัน รอไป
If there's
ครบ 3 วันแล้ว ครบ 3 วัน ไม่ได้ไปไหน เลยเนี่ย
Ah, you've all finally made it.
พวกคุณสามารถทำได้ในที่สุด
Good news, everyone. I just received word that your light novel is flying off the shelves.
ข่าวดี ทุกคน ฉันได้รับ
Multiple sales locations are asking when we'll be printing more copies.
ได้รับคำ เหมือนคำชื่นชมอะว่า light novel ของเรามัน ได้รับความนิยมมาก ทุกสถานที่ที่วางขายอ่ะ คือถามถึงว่าจะมี ตัวก๊อปปี้มีพิมพ์ตีพิมพ์เพิ่มไหม
Woohoo!
Great!
That's great. ดีมาก เลย เดี๋ยวรู้สึก
This level of success is an amazing accomplishment for a new work.
ว่าไปมอนจะลืมไปแล้วว่า เป้าหมายคืออะไร นี่
Most new books don't sell 30% of what you've sold.
โอ้ มันถือว่าเป็นประสบความสำเร็จอย่างมาก น่าทึ่งมากเลยนะสำหรับผลลัพธ์สำหรับงานใหม่ New Work หนังสือใหม่ส่วนใหญ่แล้วจะขายได้ไม่ถึง 30% คือเราขายได้มากกว่า 30% สินะ
I have free copies for each of you here. Please take them.
ฉัน มีตัว
The payment will follow shortly,
ตีพิมพ์
and I'll notify you to come and collect it when the time comes.
ให้ฟรี สำหรับพวกคุณด้วย เอาไปได้เลย แล้วค่าจ้าง the payment จะตามมาทีหลัง follow ตามมาเร็วๆนี้ follow shortly and และฉันก็จะแจ้งให้พวกคุณทราบเพื่อที่จะมารับมันไป ทั้งหมดนี้ก็ดีนะ แต่ว่า
Oh yeah! The whole reason why we made this light novel was to combat the influence of a first-hand guide to summoning spirits.
ใช่ ใช่เลย เหตุผลทั้งหมดที่พวก เรา ทำ light novel เพื่อที่จะต่อสู้กับหนังสือที่ได้รับความนิยมอย่างไอเนี่ย คู่มือการอัญเชิญวิญญาณนี่
We sold a lot of copies,
เราขาย
but it doesn't feel like we accomplished our goal.
ตัวตีพิมพ์ไปมากมายแต่
How do we know whether it
มันคือไม่รู้สึกว่าเราได้สำเร็จผลลัพธ์ของเราเลย
worked?
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงเวลาว่าไอ้พวกที่เราทำไปอะมัน work นะ
<laughs> Oh, don't worry. The change is already underway.
ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นหรอก ไอ้เรื่องพวกนั้นมันกำลังดำเนินการคือกำลังเปลี่ยนแปลงค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป
Shh. Listen to what the people around us are talking about.
ฟังสิ่งที่ผู้คน
The conversation has already moved on, hasn't it?
รอบตัวเรา กำลังพูด ถึงสิ บทสนทนามันแบบ move on เปลี่ยนไปแล้วใช่ไหม
Hey guys, have you heard about this latest Kaidan thing doing the rounds?
เฮ้ยพวก
You just need to recite the incantation from A First-Hand Guide to Summoning Spirits at Midnight, and your wish will come true!
ได้ยินเรื่องเกี่ยวกับ ตัวไค เดนอะ ไคดันที่ในนิยายนะ คือพวกเธอก็แค่ต้องทำพิธีกรรมท่องคาถาจากในหนังสือการคู่มือการอัญเชิญวิญญาณมาในตอนกลางดึกตอนเที่ยงคืนแล้วความปรารถนาของเธอก็จะ เป็นจริง
Oh, that? <laughs> That's a throwback. That's old news, man.
That throwback throwback น่าจะแบบเหมือนเอาแล้วอะไรประมาณนี้ มันเป็นข่าวเก่าแล้ว นะ
No one's talking about that anymore.
เคียว ตะ
The Secret Spells of Lady Kitsune is the new hit thing.
ไม่มี ใครพูดเกี่ยวกับเรื่อง นั้นแล้ว
I've already memorized all the incantations.
The Secret Spell of Lady Kitsune คาถาลับๆของ Lady Kitsune เป็นเรื่องใหม่ที่น่าสนใจมากกว่า แล้วก็ ไอ้ฉันจำได้หมดแล้วว่าต้องใช้พิธีกรรมทำอะไรมียังไง
The secret spells of Lady Kitsune?
บ้าง
What's that?
มันคืออะไรนะเรื่องคือคิซึเนะเนี่ย
You haven't read it yet? Okay, so supposedly,
ยังไม่ได้อ่านเรื่องนี้
if you recite the spell in there on a moonless night,
เหรอเออ ก็น่าจะ
you'll receive protection of the Kitsune and all the other powerful yokai.
อย่างนั้นแหละนะ ถ้าเธอท่องคาถา
They can make any of your wishes come true.
ตอน Moonlit Night Moonlit Night นี่น่าจะวันเพ็ญหรือเปล่า วันเพ็ญหรือวันไม่ใช่วันเพ็ญคืนวันแรม วันเพ็ญละมั้ง เธอก็จะได้รับการ protection ปกป้องจากคิซึเนะซึ่งเป็นโยไคที่ทรงพลังที่สุด อะไรนะ แล้วความปรารถนาของเธอก็จะเป็นจริง
I heard that the incantations in a first-hand guide to summoning spirits have weird side effects.
อย่างไร นะ
This one guy wished for a load of Mora and got it, but then one night it all turned to leaves and he developed a high fever.
ฉัน ได้ยินมาว่า พิธีกรรม ในคู่มือการอัญเชิญ วิญญาณ น่ะ มันแปลก มี side effect มีผลกระทบที่แปลก คือมีคนนึงอ่ะ ขอให้ได้โมราเยอะๆ คือเขาก็ได้โมราเยอะๆนะ แต่ว่าในตอนกลางคืนไอโมราพวกนั้นก็กลายเป็นใบไม้ ส่วนตัวเขาก็มีไข้สูงอีกต่างหาก
They actually had to use one of the secret spells of Lady Kitsune to get rid of the discomfort.
พวกเขาควรจะใช้คือหมายถึงคาถาใน Secret Spell of Lady Kitsune เนี่ย เพื่อที่จะ get rid เหมือนกำจัด ความไม่สะดวกสบาย ความไม่สะดวกสบาย เออ
That proves that the incantations in this book are more potent than the ones everyone was trying before.
อ่ะโอเค นั่นพิสูจน์ว่า คาถา ในหนังสือ
Pretty much everyone I know is desperate to try it out. Just waiting for a moonless night.
More potent คาถาในหนังสือเนี้ยได้ผลชะงัดมากกว่าไออันที่ทุกคนเคยพยายามลองก่อนหน้านี้ก็คือคาถาในคู่มือการอัญเชิญวิญญาณ แล้วก็อีก คือแค่รอ ตอนนี้ก็รอ Moonlit Night แค่นั้นเอง
Really? Well, I better go and prepare too.
อย่างนั้นเหรอ งั้นฉันก็ต้องเตรียมที่จะทำแบบนั้นด้วยสินะ
Well, feeling less worried now?
ไงรู้สึกเป็นกังวลน้อยลงหรือยัง
Wow, you're right!
ว้าว เธอพูดถูก
Everyone's shifting focus!
ความสนใจของทุกคนเปลี่ยนไปแล้ว
But what's this moonless night that they're talking about?
shifting แต่อะไรคือไอ้ Moonlit Night ที่ทุกคนพวกเขาพูดถึงกันล่ะ
Paimon doesn't remember that detail from the brainstorming session.
ไพมอนจำไม่เห็นได้เลยว่ามีรายละเอียดพวกนั้นตอนที่พวกเรา discuss ตอนที่พวกเรากำลังเสนอไอเดีย กัน
This is something that will become very important to us further down the line.
อันนี้ มันเป็นสิ่ง
All right,
ที่
it's time to move on to the next phase of the plan.
จะสำคัญต่ อ Further down to the line ต่อสิ่งที่จะทำต่อไปนี้สินะ แต่ตอนนี้เราต้องไประยะที่2ของแผนการแล้ว
Eh? There's a phase two?
เอ๊ะ มันมีเฟส2ด้วยเหรอ
Of course. Behind every book that hits the market lies an author, right?
แน่นอนสิ หลังจากที่หนังสือ คือ Every book hit the market line หนังสือติดตลาดแล้วอะนะ ก็คือจะพูดถึงตัวนักเขียน
Oh yeah, if we leave him to his own devices,
โอ้ ใช่
he might just write another guide to summoning spirits.
ถ้าเรา ปล่อยให้เขา ยังคงเขียนต่อไป เขาก็คงจะเขียนถึงเรื่องแบบที่จะทำให้อัญเชิญวิญญาณออกมาอีกสินะ
Also, we still need to figure out what his motive for writing it was.
ดังนั้นเราก็ต้องหาให้ได้ว่าเขามีแรงบันดาลใจอะไร ที่ถึงเขียนเรื่องนี้ เขียนเรื่องพวก
Exactly.
นี้
That's what we need to take care of next.
ใช่แล้วนั่นคือสิ่งที่พวก
Fortunately, I've already managed to identify the author.
เราจะต้อง ดูกันต่อไป
He's a failed light novelist named Tomoyuki.
คือ ฉันค้นพบแล้วว่าใครคือนักเขียนในเรื่องคู่มืออัญเชิญวิญญาณ แล้วเขาคือนักเขียนที่เฟลผิดหวังจากการเขียนจากการเขียนนิยายของเขา เขาชื่อโทโมยุกิ
But when we went to ask him about it, he had no recollection whatsoever of having written the book.
แต่พอตอนที่เราถามเขา ปรากฏว่าเขาไม่สามารถ recollection what over คือลืมหมดทุกอย่างเลยว่าเขาเคยเขียนหนังสือ แล้วดูเราทำหน้าเท้าเอวแล้วนะ เดี๋ยวนะนั่นหมายความว่า
Yes, this is another case of possession.
ใช่แล้ว มันคือ
Only this time, whoever possessed him actively sought him out.
เคสของคนที่โดน ผีสิง อ้าว แล้วตอนนี้คือไอ้สิ่งที่สิงเขาอ่ะ มันออกจากร่างไปแล้ว
After his novel submission failed, he was walking aimlessly in Araumi.
หลังจากตอนที่เขาส่งนิยายมาแล้วมัน
In frustration, he shouted out,
ผลมันผิด ไม่ได้รับการ
"Please, someone, anyone, help me write a truly amazing novel!"
ไม่ได้เป็นที่นิยมอ่ะเขาก็เดินไปอย่าง
After that,
ไร้จุดหมายในอารุคามิ
he lost consciousness.
เอ้ย อารุคามิ อาราอุมิ แล้วก็ผิดหวัง เสร็จแล้วก็ตะโกนออกมาว่าใครก็ได้ช่วยเขียนนิยายที่แบบสุดยอดออกมาที่ แล้วหลังจากนั้นเขาก็หมดสติ คือไม่ได้หมดสติ เขาก็ไม่มีสติ
But the spirit that wrote the book has already left him now, right?
สูญ เสีย สติไป
So what are we supposed to do?
ก็คือวิญญาณที่เขียนเรื่องหนังสือเรื่องนั้นน่ะ หนังสือคู่มือการอัญเชิญวิญญาณ มันออกจากร่างเขาไปแล้วใช่ไหม แล้วเราจะทำไงต่อล่ะ
Simple. It wrote a summoning incantation in the book, didn't it?
ง่าย มาก คือวิญญาณตน
So we can just use its own method to make it manifest itself.
นั้นน่ะเขียน วิธีการ ซัมมอน การอัญเชิญตัวเขาอะเอาไว้ในหนังสือแล้วใช่ไหมล่ะ เราก็แค่ทำตามวิธีนั้นเพื่อที่จะให้มัน ให้มันออกมา
And you, my little friend, are the perfect candidate for this role.
สำแดง ออกมา และเธอ My Little Friend เพื่อนตัวเล็กของฉัน เธอเป็น perfect candidate คือตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับบทนี้ It's very dubious อ่านไม่ถูก ดูมันมีพิรุธเหลือเกิน แบบอันเนี้ยสายไปแล้วใช่ไหมที่ฉันจะออกจากเรื่องนี้
Oh, what are you talking about?
โอ้เธอพูดถึง
The fun's just about to begin.
เรื่องอะไรน่ะ ความสนุกมันเพิ่งจะเริ่มขึ้นเท่านั้น ตายแล้ว แปว แล้วก็มายืนรออยู่ตรงนั้น ในตรงนั้นไม่น่าไว้ใจเลย ยาเอ โอเค ไป
Miko, what is this place?
มิโกะที่นี่ที่ไหนน่ะ ดูผีสิงมากๆเป็นจุด
The ideal spot for a little meet and greet with a certain elusive author.
ในอุดมคติ สำหรับ งาน Meet and Greet
This is the place where we are most likely to succeed in summoning the spirit.
เล็กๆ ที่สเทน ที่คือ exclusive elusive สำหรับนักเขียนที่เข้าใจยากอย่างนี้เหรอ จะเป็นสถานที่ที่เราสามารถอัญเชิญวิญญาณออกมา คือเหมาะสมที่สุดสำหรับการอัญเชิญ
Really?
วิญญาณ
But it feels so
อย่างนั้นเหรอแต่นี่มันแบบดูน่าขนลุกมากๆเลยนะ
eerie here.
<laughs>
จะมา หัวเราะอะไรยาเอะ
That seems rather fitting, considering that we are dealing with the spirits of the deceased here.
นี่มันคือ rather fitting ก็คือเหมาะสมสำหรับการต่อรองกับวิญญาณที่ deceased สิ้นลม คือกับวิญญาณที่สิ้นลมที่ นี่
What are you so afraid of, honestly?
เธอกลัว อะไรล่ะ
We're finally about to meet the true author of a first-hand guide to summoning spirits.
เรากำลังจะได้ไป พบกับ
Aren't you excited?
ตัวนักเขียนที่แท้จริงของเรื่องคู่มือการอัญเชิญวิญญาณแล้วไม่รู้สึกตื่นเต้นอย่างนั้นหรอ
Paimon's heart is pounding, but Paimon's pretty sure it's not because of excitement.
หัวใจไปมอนเต้นแรงมากแต่ไปมอนมั่นใจมากว่ามันไม่ได้เป็นเพราะว่าฉันตื่นเต้นนะ
<laughs> Come on, in we go.
Come on in we go ไปกันเถอะ เราเข้าไปกันเถอะ
Wait up!
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดี ไปมอน
Oh, Paimon's
เฮ้ย ไปมอน
scared. Stay close by, okay? Don't leave Paimon all alone!
ไปมอนกลัว นักเดินทางอยู่กับไปมอนนะ อย่าทิ้งไปมอนไว้คนเดียว ไปเลย Recommend สายฟ้า สถานที่สำหรับอัญเชิญ วิญญาณ โดยเลือกบายมิโกะ ยาเอะ โอ้ เราได้เล่นเป็นยาเอะด้วย ว้าว โอ้ cutscene
What a weird painting.
ภาพ
Miko, do you know what it's supposed to show?
อะไรเนี่ย แปลกประหลาดจัง มิโกะ รู้ไหมว่านี่ ต้องการแสดงอะไร
Probably a scene from ancient Inazuma.
เหมือนจะเป็น ซีนเป็นฉากหนึ่งของอินาซึมะในอดีตนะ
It's a good piece of artwork and all, but it's also kinda eerie.
มันเป็นภาพ ที่สวยดีนะ
So it's a bit scary.
แบบเป็นกู๊ดพีซเป็นผลงานที่เยี่ยม แต่ว่า มันดูน่าขนลุก น่ากลัวยังไงก็ไม่รู้อะนะ
Looks like the artist signed their name.
เหมือนอาร์ติสจะเซ็นชื่อของเขาไว้ด้วย
Rakusai?
ราคุไซเหรอ
It's not very clear.
มันไม่ค่อยชัดเลยนะ
Let's go inside and take a look.
เข้าไปข้างในแล้วดูข้างในกันเถอะว่ามีอะไรบ้างอะนะ มีกล่องไหม ไม่มี มี อ้าว
I'm a rock. Look at you, Boozle.
นี่
You're toast!
Let me scry. Right here. Emerge. Right now.
นี่แน่ นี่แน่ มีกล่อง นี่ไง หนึ่ง ไป
Wow, this place is huge! Hey, is that a mirror? There's a really weird-looking stool as well. Wonder what it's for.
Ah, I see.
ที่
This setup is quite handy. Saves me a lot of work.
การเตรียมอันเนี้ ย set up
All right, go and take a look around. There should be a mechanism somewhere that makes the whole room move.
คือมิโกะเขาบอกว่าเหมือนไอเนี้ยมันเซตไว้เรียบร้อยแล้ว เขาเลยลดขั้นตอนไปได้เยอะ แล้วให้เราไปดูรอบๆว่ามันมีอะไร อันนี้แน่เลย นี่คือ ก็คือ activate the lamp จุดต้องมี4อัน แต่มันมีแค่อันเดียว อ๋อ นี่ไง สตาร์ท ลงไป อ้าว มีโจร
Illusion shattered.
นี่ไง
Nice and spicy.
Emerge.
อยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ตรงไหนเนี่ย ฮะ เอาอยู่ข้างล่าง
Shine down!
Yeah!
This will do! Let me try.
Right here, right now, right here.
Illusion shattered! Inazuma shines eternal!
Fall before you win this battle.
อันนี้ น่าจะหมดแล้ว อ๋อ ก็คือเราเลื่อนตะเกียงขึ้นไปข้างบน แล้วยังไง ตรงนี้มูฟได้นี่ไง โอ้
Shine down!
Emerge, right here, right now.
Can't handle your drink, huh?
Taste my
Eat this!
อุ้ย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 
You win this battle.
เสร็จแล้ว มูฟก็มูฟอันนี้ได้ มูฟไม่ได้มันชน โอ้โห
Shake it and stir!
My lucky day.
Out of the frying pan, into
Right here. Right now. Nothing lasts forever.
Fury! Pretty good.
Monster อยู่ข้างล่าง แต่
อ้าว ครบแล้วเหรอ ครบแล้วนี่ นี่ไง จุด จุด เรียบร้อย
Whoa.
ว้า ว
It's the painting we just saw! It's turning this way along with the whole wall!
ภาพที่เราเห็นเมื่อตะกี้นี้อ่ะมันหมุนมาทางนี้ทั้งกำแพงเลย
It's getting eerier and scarier!
นี่มันน่า กลัว แล้วก็
What is this place?
นี่มันน่าขนลุกและน่ากลัวยิ่งขึ้นกว่าเดิม ที่นี่เป็นที่แบบไหนกันนะ
Okay. Next, I will show you a secret Kitsune spell.
โอเค ฉันจะ
This painting is a swift summoning medium,
แสดงให้เธอเห็นว่า
which means I'll be able to skip many of the more tedious steps.
คิซึ เนะ spell คาถาของจิ้งจอก คาถาลับของจิ้งจอกนะเป็นยังไง ภาพนี้คือ Swift Summoning Medium Swift Summoning รวดเร็ว Medium ก็คือเป็นสื่อกลางในการอัญเชิญ คือสามารถอัญเชิญได้อย่างรวดเร็วนะ นั่นก็หมายความว่าฉันจะลดงาน ไม่ใช่ลดงาน ลดขั้นตอนที่น่าเบื่อ ลง
The murky mirror reflects the view of Inazuma in a bygone age.
เมอร์กี้ ขุ่นมัว
Spirits stirred by the sight of the past will be easily drawn to it.
กระจกที่ขุ่นมัวนี้ reflect สะท้อนวิวภาพของอินาซึมะในสมัยก่อนนะ bygone age Spirit Stare by the side of the past งะตรงนี้ไม่ค่อยเข้าใจแฮะ
You're up next, little one. Come on, sit yourself down here.
You are up next เป็นที่ของเธอแล้วตอนนี้เจ้าตัวเล็กมาแล้วก็นั่งตรงนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน พวกเรากำลังจะแน่ใจนะว่า แน่ใจว่าคุณกำลังวางแผนที่จะทำ เดี๋ยวนะ
Yes. The whole point of a summoning ritual is for a dead person's spirit to possess a living person's body.
ใช่ ประเด็นสำคัญของการอัญเชิ ญ ของพิธีอัญเชิญก็คืออัญเชิญคนวิญญาณของผู้ตายไปแล้วอะนะ ก็คือก็ต้องให้มาสิงในร่างของคนเป็น ก็คือเราจะใช้ไปมอนก็ไม่ได้ ใช้นี่ก็ไม่ได้ เพราะเขาจะอัญเชิญเอง
You saw what happened to that Oni samurai spirit.
โอเค เราก็เรา
After leaving the host's body, he was only able to maintain his form for a very short time before disappearing.
เธอเห็นแล้ว นี่ ว่าอะไรเกิด ขึ้นกับ ซามูไร ยักษ์วิญญาณยักษ์ซามูไรตัวนั้นตนนั้น หลังจากที่ออกมาจาก body host body ร่าง แล้วร่างสถิตแล้วอะนะ เขาก็จะอยู่ได้แค่แป๊บหนึ่งก่อนที่จะหายไป
Are we positive that summoning a spirit to possess the Traveler isn't gonna have any lasting negative consequences?
เรา positive that positive เหมือนมั่นใจ คือมั่นใจได้ไหมว่าการอัญเชิญวิญญาณน่ะจะไม่ทำให้ตัวนักเดินทางอะนะมีผลกระทบผลลัพธ์ที่ตามมาในภายหลังอะ
Oh, you really care about the little one quite a lot, don't you?
เธอเป็นห่วง เป็นใยตัวเจ้าตัวเล็กจังเลย
I'm a little jealous. I wish my friends were caring like that.
นะ ฉันก็อยากให้ ฉันค่อนข้าง ฉันหึงเหมือนกันนะเนี่ย อิจฉา ว่าอยากให้เพื่อนของฉันน่ะ เป็นห่วงฉันแบบนั้นบ้างจัง แล้วก็มองไปทางกระจก หมายความว่าไง ยาเอะ
Anyway, are you scared, little friend?
เพื่อน คือใคร เอ หรือเปล่า
Don't you worry now. It'll be over soon. Just think of it like having a dream.
อย่างไรก็ตาม ถ้าเธอกลัวหรือเปล่า เจ้าตัวเล็ก แต่ไม่ต้องห่วงนะ ทั้งหมดเนี่ยมันจะเสร็จอย่างรวดเร็ว เหมือนกับเธอก็คิดซะว่ามันแค่ฝันไปเท่านั้น